ไกล ไกลแสนไกลเกินตา เพียงสายลมพาขอบฟ้าก็เปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปลายคือฤดูกาลโลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดดเมื่อฝนพรำโอ้ จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกข์ที่เราพบผ่านมันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม โอ้ โอ้ ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าท้องฟ้าค่ำนี้ไม่มีหมู่ดาว แต่ได้ประกายความฝันของเราบนฟ้า ให้เป็นแสงดาว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุดทุกที่เรา
โอ้ย โอ้ยธรรมชาตินะโอ้ยกลับบ้านนะ
มันคือชีวิตของเรา
พี่สีน้ำตาลครับ สุดยอดครับ
แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตา
ฟีดี้สีแดงครับ
ยังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองม
สุดยอดครับ
ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่านมันคือชีวิตของเรา แม้ว่าหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความ
ฮันเตอร์ฟีดี้ครับ สุดยอดครับ
ฟีดี้สีเขียวครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัว อุ้ย นี่ ฟีดี้สีเหลืองสุดยอดเลยครับ
ฟีดี้สีแดง ตัวนี้ไซส์เกือบสองโลนะครับ สุดยอดเลยเยี่ยมมาก
เป็นฝนพรำโปรยปลายคือฤดูกาลโลกนี้ยังคงหมุน ไป
นู่นก็ได้
ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน แต่บางทีเราอาจ
ครับฟีดี้สีเหลืองครับผม
ไอ้ย่า
ติด
เฮ้ย ลงโบนู่นเลยครับ
ไอ้เป๊ะไม่ได้ไอ้เป๊ะแห้ว
โดนดับตายเลยได้ดูครับ
บอลไปแล้วเนี่ยน้อง ได้มาช่วยครับ
สุดยอดครับท่านเลยดับตายครับ
ฮันเตอร์ฟีดี้ครับสีม่วงสุดยอดครับ
ตามมาปีนี้นะ
ฮันเตอร์ฟีดี้สีเขียวสุดยอดครับ
ฟีดี้สีเหลืองครับสุดยอดครับ
ฟีดี้สีแดงสุดยอดนะครับ
ฟีดี้สีดำสุดยอดครับ
ครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าท้องฟ้าค่ำนี้ไม่มีหมู่ดาว แต่ได้ประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงดาว โอ้ และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือ
ฮันเตอร์ฟีดี้สุดยอดครับ คนแห้วครับคนแห้ว
ไปเอาเอาเอาที่บ้านมา